ขอโทษทีที่ไปชอบของห่วง เธอไม่ทวงเห็นจะแย่แน่เรา หนูไม่รู้ ว่าแฟนมี มันหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้ หนูหูเบา เขาบอกเขาชอบหนูคนเดียวหนูไม่รู้ ว่าแฟนมี มันหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้ หนูหูเบา เขาบอกเขาชอบหนูคนเดียว ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปซีคนมีเจ้าของขอโทษทีเกือบจะติดราจอง เขาเป่าร้องว่าเขาโสดสิงสิงหนูไม่รู้ ว่ามีแฟนมันมาดแมนสุดเฉียบเนียบนิ่ง หนูไม่รู้จริงๆว่าเขามียอดยิ่งคอยห่วง ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปซีคนไม่คู่ควง ขอโทษทีที่ไปชอบของห่วง ถ้าไม่ทวงเห็นจะแย่แน่เรา หนูไม่รู้ ว่าแฟนมี มันหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้เพราะหูเบา เขาบอกเขามีหนูคนเดียว หนูไม่รู้ ว่าแฟนดี มันหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้ หนูหูเบา เขาบอกเขามีหนูคนเดียว ก็หนูไม่รู้ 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 หนูไม่รู้ ก็หนูไม่รู้ โอ้ยหนูไม่รู้ หนูไม่รู้
โอเค
เพี้ยนเยอะค่ะ
แค่ระวังเรื่องเสียงเนาะ <laughs> สำหรับมุกนะครูว่ามุกได้กว่านี้อีก ช่วงเวลาที่ต่อให้ไม่ได้ร้องอ่ะมันก็ยังมีอารมณ์แบบเล่นได้มากกว่านี้อีกตอนนี้แนนเล่นที่เล่นกว่า แต่ว่าความสุขแนนมีน้อยกว่าเพราะโดนดุ
อ๋อ
เปิดตัวมาแบบครูเข้าใจว่าเราเค้นความแบบพยายามดึงขึ้นมาให้ได้เพราะข้างในรู้สึกไม่ happy ครูว่าทุกคนถ้าเกิดว่าใครไม่ตั้งใจเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ถ้าขึ้นมาลองเราไม่ตั้งใจนึกออกไหม
คือมันไม่ใช่เรื่องที่ครูว่าค่ะ
แต่เป็นเรื่องอะไรเรื่องเสียง
เรื่องอื่น
เรื่องอื่น
ค่ะ
โอเค แต่นั้นประเด็นเดิมเพราะว่าไม่เอาขึ้นมายืนดีๆไม่ให้ไปกอดเพื่อน ครูไม่ได้สอนเด็กถ้าครูสอนเด็กครูจะเข้าใจเด็ก
ค่ะ
หมายถึงเด็กเล็กๆนะ แต่ครูสอนผู้ใหญ่ครูต้องคุยแบบผู้ใหญ่เพราะเราจะจบออกไป ไปเป็นผู้ใหญ่ที่ทำงานได้จริง นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นที่มันทำให้เรากังวลที่ให้เราเครียด ถึงจุดตรงนั้นแล้วอะ เราต้องทำให้มันดีที่สุด
ค่ะ
หน้าที่ของเรามีตั้งแต่ก้าวขึ้นไป ดนตรีมา
ค่ะ
แล้วจบเดินลงเวที นึกออกปะคะทำให้ดีที่สุดมันคือช่วงเวลานั้นคือช่วงเวลาของเรา
ค่ะ
แต่ถ้ามาบอกว่าโอ๊ยตอนนั้นนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น สุดท้ายต่อให้มันเป็นจริงแค่ไหนคนอื่นคิดว่ามันคือคำแก้ตัว
ค่ะ
นั่นคือหน้าที่ของเราที่ต้องทำให้ดีที่สุดตัดออกไปให้หมด
ค่ะ
แค่นั้นเองครูไม่ได้เป็นห่วงอะไรแนนเลยเพราะว่าพอแนนช่วงแรกอะเห็นว่าเค้นแต่พอเลยจุดที่เค้นมาแล้วเริ่มที่จะโอเคลืมข้อดีของเด็กๆแก๊งนี้คือเป็นคนที่อินกับเพลงได้ง่ายพอเพลงทำให้มีความสุขก็จะลืมไอ้ความทุกข์ก่อนหน้านี้
ค่ะ
แต่กว่าจะมาถึงตรงนั้นบางทีมันนาน
ค่ะ
มันไม่ได้เปิดมาต้องมีความสุขเลย
ค่ะ
แค่นั้นแหละของแนน
ค่ะ
ที่เล่นได้มากกว่านี้อีกครูว่ามีอารมณ์เซ็กซี่ได้มากกว่านี้อีกใส่เข้ามา น่ารักสุดๆตอนที่ต่อให้ไม่มีช่วงร้องของตัวเองก็ยังเป็นผู้หญิงขี้เล่นยิ้มได้หัวเราะได้มันเป็นเพลงสนุกอะสนุกน่ารัก สุดท้ายเรายัง entertain คนดูอยู่ เนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ไป ซ้อมด้วยกันมาอีก
ค่ะ
ก็ใส่ความสนุกความสุขเข้าไปเยอะๆกินข้าวกันยังเขาเริ่มกินกันยัง
ค่ะ
ไปเริ่มกินกันได้เลยของครู ตามแค่เทมกระถังให้ครูแค่นั้นเองที่เหลือไปกินเลย ครับไป
ค่ะ
เอาตามมาแล้วเหรอ โอเคอ่ะงั้นตามเข้ามาเข้ามา เข้ามาก่อนเข้ามา เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน ไปแค่เทมกระถังอยู่กับครูกันเนาะกินช้านิดนึง ที่เหลือเอาไปประกอบร่าง ให้สมบูรณ์กว่านี้คือตอนนี้มันเริ่มมาแล้วแหละที่เหลืออาจจะเป็นความกังวลใจเล็กๆน้อยๆเสียงยังไม่เข้าที่ นู่นนี่นั่นคุยกันดีไซน์ ลองตกลงกันความกังวลใจอะไรทั้งหลายแหล่ตัดมันออกไปไม่มีประโยชน์แก้ไขอะไรไม่ได้ตอนนี้คือตอนนี้ต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้มากที่สุด แล้วเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้เต็มรูปแบบ ใส่มาเต็มๆ เคจ้ะที่เหลือก็ไปกินข้าวเนาะไปเดี๋ยวเทมถังอยู่กับครูก่อนเหินฟ้ากับฟลุกอยู่กับครูก่อนแป๊บนึง โอเคค่ะไปได้เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปครับ
ตึงโป๊ะ
ถ้าทางเทมถังจะยาวขอคุยกับฟุกกับ
โอ๊ยโอ๊ยอะไรลูก
ไม่ทันแล้วไปกินข้าว
เจ๊
เทม
เหมาะสิมันมีสีสันไง คนที่ไม่เหมาะกับเรียลิตี้ มันคนที่เป็นสีขาวเฉยๆอะแล้วมันไม่มีอะไรแกเข้าใจไหมสำหรับพี่นะถ้าพี่ดูเรียลิตี้พี่ก็จะแบบหมั่นไส้ไอ้นี่จังวะชอบไอ้
เขาเล่าอารมณ์ได้ชัดเจน
เออ
นี่จังเลยโอ้ยนี่พูดดีโอ้ยนี่ตรงไปไหมเนี่ยมันแรงไปหรือเปล่า
จะได้มีอะไร
คนดูมันรู้สึกได้เว้ยพี่ชอบดูปีสี่มากเพราะว่า ปีสี่เป็นปีที่มีสีสันสำหรับพี่ ทำไมอ่ะ ไม่รู้มันสนุกอ่ะมันแบบ พี่ชอบพระแพง เพราะเขาแบบเป็นคนตรงๆแล้วก็แบบ
จะไม่มีใครเป็นแบบเนี้ย
แกรู้ได้ไง
แต่ไม่เคยดูไง
แต่พี่ไม่ได้ดู24 ชั่วโมง พี่ชอบเพราะว่าในมุมมองว่า
แต่แค่อยากรู้ว่าแบบ
เขาเท่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็ดูแบบตรงๆ
แต่แค่อยากรู้ว่าแบบ แต่อยากรู้แค่แบบปีอื่นเขาก็ เขาไม่มีพูดถึงบุคคลที่สามกันเลย
เฮ้ยเราจะมีท่ากันไหม
คือพี่ว่าการที่พี่ยงบอกแกว่า
เราจะมีท่า
มันเรียลลิตี้ดีคือหมายถึงว่า
ทำไม ต้องทำหน้า
แกก็เป็นสีสันหนึ่งแกอาจจะเป็นสีแดง
อุ้ยเยอะอะ
ที่พี่ชอบพระแพงตอนนั้นพี่ว่าพระแพงดูเป็นสีแบบ สีแดงร้อนๆแล้วก็ ดูแบบดูเก่งไปหมดอะแต่ในความเก่งก็ยังมีแบบความแบบ